วันลอยกระทงคือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ประวัติวันลอยกระทงหรือการลอยกระทงของไทย การลอยกระทงในเมืองไทยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณครั้งสุโขทัย เรียกกันว่าการลอยพระประทีปหรือลอยโคม เป็นงานรื่นเริงของประชาชนทั่วไป ต่อมานางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมเอกของพระร่วงได้คิดค้นดัดแปลง ประดิษฐ์กระทงรูปดอกบัวแทนการลอยโคม การลอยกระทงหรือลอยโคมในสมัยนางนพมาศกระทำเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนมทานที ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหนึ่งอยู่ในแคว้นทักขิณาบท ที่ประเทศอินเดียปัจจุบันเรียกว่า แม่น้ำเนรพุทธา จากข้อมูลที่ถูกระบุในหลักศิลาจารึก ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ไม่ได้มีการระบุคำว่าลอยกระทงแต่อย่างใด มีแต่ระบุว่าเผาเทียนเล่นไฟ ที่มีความหมายอย่างกว้างๆ ที่เป็นการทำบุญไหว้พระ ดังนั้นจึงไม่มีหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนว่า การลอยกระทงได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อใด คำว่าลอยกระทงเริ่มเด่นชัดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 3 ที่ทรงโปรดให้ฟื้นฟูประเพณี วัฒนธรรม และพิธีการสำคัญต่างๆ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของราชอาณาจักรไทย จึงมีพระราชนิพนธ์หนังสือ ตำราท้าวศรีจุฬาลักษณ์ โดยจะสมมุติฉากในเรื่องเป็นสมัยสุโขทัย เมื่อระยะเวลาผ่านไปการทำกระทงด้วยใบตอง จึงเริ่มแพร่หลายไปที่ต่างๆจนถึงปัจจุบัน ประเพณีวันลอยกระทง มีเรื่องเล่าตำนานอยู่หลากหลายเรื่อง 1. ตำนานลอยกระทงเพื่อบูชาพระเจดีย์จุฬามณี เมื่อครั้งที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกจากกรุงกบิลพัสดุ์ด้วยม้ากันทกะพร้อมนายฉันนะ มหาดเล็กผู้ตามเสด็จ ครั้นรุ่งอรุณก็ถึงฝั่งแม่น้ำอโนมานที เจ้าชายทรงขับม้ากันทกะกระโจนข้ามแม่น้ำไปโดยสวัสดี เมื่อทรงทราบว่าพ้นเขตกรุงกบิลพัสดุ์แล้ว เจ้าชายสิทธัตถะจึงเสด็จลงประทับเหนือหาดทราย ตรัสให้นายฉันนะนำเครื่องประดับและม้ากันทกะ กลับไปยังกรุงกบิลพัสดุ์ทรงตั้งพระทัยมั่นที่จะบรรพชา จึงทรงจับพระเมาลีด้วยพระหัตถ์ซ้าย พระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์ ตัดพระเมาลีแล้วโยนขึ้นไปบนอากาศ พระอินทร์ได้นำผอบทองมารองรับพระเมาลีเอาไว้ นำไปบรรจุยังพระเจดีย์จุฬามณีบนเทวโลก พระเจดีย์จุฬามณี ปกติจะมีเทวดามาบูชาเป็นประจำ แม้แต่พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร ผู้ที่ในอนาคตจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาไหว้ การลอยกระทงเพื่อบูชาพระเจดีย์จุฬามณี จึงถือเป็นการไหว้บูชา พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรด้วย 2. ตำนานลอยกระทงเพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากเทวโลก เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชจนบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้า หลังจากเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอน ให้แก่สาธุชนโดยทั่วไปได้ระยะหนึ่ง ทรงเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงเทศนาธรรมโปรดพระพุทธมารดา ครั้งจำพรรษาจนครบ3 เดือน พระองค์จึงเสด็จกลับจากสวรรค์ลงสู่โลกมนุษย์ เมื่อท้าวสักกะเทวราชทราบพุทธประสงค์ จึงเนรมิตบันไดทิพย์ที่ประกอบไปด้วย บันไดทอง บันไดเงิน บันไดแก้ว ทอดลงสู่ประตูเมืองสังกัสสนคร บันไดแก้วเป็นทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จลง บันไดทองเป็นทางที่เทพยดาทั้งหลายตามส่งเสด็จ บันไดเงินเป็นทางที่พระพรหมทั้งหลายตามส่งเสด็จ ในการเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ครั้งนี้ เหล่าเทพยดาและผู้คนทั้งหลายพร้อมใจกันทำการสักการะบูชา ด้วยทิพยบุปผามาลัย การลอยกระทงตามคตินี้ จึงเป็นการรับเสด็จพระพุทธเจ้าจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นตำนานเดียวกับประเพณีตักบาตรเทโว ที่รับเสด็จพระพุทธเจ้า ลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 3. ตำนานลอยกระทงเพื่อบูชาเทพเจ้า ตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ มีพิธีกรรมลอยประทีปเพื่อบูชาเทพเจ้าสามพระองค์ ได้แก่พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม ตามคัมภีร์ทีปวลีจะลอยประทีปก่อนการลอยกระทง นิยมทำพิธีกันในวันขึ้น15ค่ำเดือน11หรือวันขึ้น15ค่ำเดือน12จะทำพิธีในวันใดก็ได้ 4. ตำนานลอยกระทงเพื่อบูชาท้าวพกาพรหม ตำนานนี้เป็นนิทานชาวบ้านที่กล่าวถึงเรื่องในอดีตกาล ในสมัยนั้นมีนกกาเผือกสองตัวผัวเมีย ทำรังอยู่บนต้นไม้ในป่าหิมพานต์ใกล้ฝั่งแม่น้ำ วันหนึ่งพ่อกาเผือกตัวผู้ออกไปหากิน เกิดหลงทางหาทางกลับรังไม่ได้ ปล่อยให้แม่กาเผือกตัวเมียที่กกไข่อยู่5 ฟอง เฝ้ารอด้วยความกระวนกระวายใจ เกิดมีพายุใหญ่พัดมาทำลายรังนก ทำให้ไข่ทั้ง5 ฟองตกลงไปในน้ำ แม่กาเผือกถูกลมพายุพัดไปอีกทางหนึ่ง เมื่อแม่กาเผือกย้อนกลับมาที่รัง ไม่พบไข่ทั้ง5 ฟองที่ตัวเองกกฟักไว้ ทำให้แม่กาเผือกเศร้าเสียใจ ร้องไห้จนขาดใจตาย เมื่อแม่กาเผือกตายไป ได้ไปเกิดใหม่ เป็นท้าวพกาพรหมอยู่ในพรหมโลก ไข่ทั้ง5 ฟองของแม่กาเผือกลอยน้ำไปถึงในสถานที่ต่างๆ บรรดาแม่ไก่ แม่พญานาค แม่เต่า แม่โค และแม่ราชสีห์ มาพบไข่ของแม่กาเผือก จึงนำกลับไปเฝ้ารักษาไว้แม่ละ1 ฟอง เมื่อถึงเวลาที่ไข่แม่กาเผือกฟักออกมา กลับกลายเป็นมนุษย์ทั้งหมด ไม่มีไข่ฟองไหนที่เกิดมาเป็นลูกนกกาเผือกตามชาติกำเนิดของตนเลย กุมารทั้งห้าที่เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ต่างเห็นถึงโทษภัยในการเป็นฆราวาส และเห็นอานิสงส์ในการบรรพชา จึงกราบลาแม่เลี้ยงไปบวชเป็นพระฤาษี ทั้งห้าคนได้มีโอกาสพบปะกัน และถามถึงนามวงของมารดาซึ่งกันและกัน จึงทราบว่าทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน พระฤาษีทั้งห้าคนมีพระนามดังนี้ พระฤาษีคนแรกชื่อกกุสันโธ มีแม่เลี้ยงเป็นวงพญาไก่ พระฤาษีคนที่สองชื่อโกนาคมโน มีแม่เลี้ยงเป็นวงพญานาค พระฤาษีคนที่สามชื่อกัสสโป มีแม่เลี้ยงเป็นวงพญาเต่า พระฤาษีคนที่สี่ชื่อโคตโม มีแม่เลี้ยงเป็นวงพญาโค พระฤาษีคนที่ห้าชื่อเมตโย มีแม่เลี้ยงเป็นวงพญาราชสีห์ พระฤาษีทั้งห้าคนต่างตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าต่อไปจะได้ไปเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ขอให้เกิดความร้อนส่งไปถึงมารดา ด้วยแรงแห่งคำอธิษฐานของพระฤาษี ทำให้ท้าวพกาพรหมเสด็จลงมาจากพรหมโลก จำแลงพระองค์เป็นแม่กาเผือก เล่าเรื่องราวแต่หนหลังให้พระฤาษีฟัง พร้อมบอกกับพระฤาษีทั้งห้าคนว่า ถ้าพระฤาษีทั้งห้าคนคิดถึงมารดา เมื่อถึงวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ให้เอาด้ายดิบผูกเป็นรูปตีนกา ใส่ลงไว้ในกระทง ปักธูปเทียนบูชา ลอยกระทงลงในแม่น้ำ ทำแบบนี้เป็นการแสดงความคิดถึงมารดา และเป็นการเคารพบูชามารดาอีกด้วย เมื่อกล่าวจบท้าวพกาพรหมก็เสด็จกลับไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จึงมีการลอยกระทงเพื่อบูชาท้าวพกาพรหมและเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท ที่ประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนมทานที ส่วนพระฤาษีทั้งห้าคนต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า มีพระนามดังต่อไปนี้ พระฤาษีองค์แรกกกุสันโธได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระกกุสันทะ พระฤาษีองค์ที่สองโกนาคมโนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระโกนาคมนะ พระฤาษีองค์ที่สามกัสสโปได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระกัสสปะ พระฤาษีองค์ที่สี่โคตโมได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระโคตมะ พระฤาษีองค์ที่ห้าเมตโยได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าสามพระองค์แรก ในอดีตกาลได้มาบังเกิดบนโลกแล้ว พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าคือพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคต 5. ตำนานลอยกระทงเพื่อบูชาพระอุปคุต การลอยกระทงเพื่อบูชาพระอุปคุตเป็นประเพณีลอยกระทงของชาวเหนือ พระอุปคุตท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นพระเถระหลังจากในสมัยพุทธกาล โดยตำนานลอยกระทงมีความเป็นมาดังนี้ เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้โปรดให้สร้างพระสถูปเจดีย์และพระวิหารทั่วชมพูทวีป พระมหาวิหารที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ อโศการามมหาวิหารตั้งอยู่ในเขตแคว้นมคธ หลังจากที่สร้างพระสถูปเจดีย์ถึง 84,000 องค์สำเร็จแล้ว พระเจ้าอโศกมหาราชทรงมีพระประสงค์ จะนำพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ไปบรรจุไว้ในพระสถูปต่างๆ และบรรจุในพระมหาสถูปองค์ใหญ่ที่สร้างขึ้นใหม่ มีความสูงใหญ่ประดับด้วยแก้วต่างๆ ประดิษฐานอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาในเมืองปาตาลีบุตร อีกทั้งต้องการให้มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เป็นระยะเวลา7 ปี 7 เดือน 7 วัน แต่เกรงว่าพญามารจะมาทำลายพิธีฉลอง ท่านจึงได้ปรึกษาพระสงฆ์รูปต่างๆในสมัยนั้น เรื่องมีผู้ใดที่จะสามารถป้องกันพญามารได้ เหล่าพระสงฆ์จึงได้มีความเห็นร่วมกันว่า มีเพียงพระอุปคุตที่ไปจำศีลอยู่ในสะดือทะเล เพียงท่านเดียวเท่านั้นที่จะสามารถปราบพญามารได้ เหล่าพระสงฆ์จึงได้อาราธนาพระอุปคุตจากสะดือทะเล เพื่อป้องกันพญามารไม่ให้มาทำลายพิธีฉลอง เมื่อพระอุปคุตปราบพญามารลงแล้ว ทำให้พญามารสำนึกตัวกลับตัวกลับใจ หันมายึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พระอุปคุตจึงกลับลงไปจำศีลอยู่ในสะดือทะเลตามเดิม พระอุปคุตคนไทยนิยมเรียกกันว่าพระบัวเข็ม คนไทยในภาคเหนือและในภาคอีสาน รวมทั้งคนในประเทศพม่า ต่างนับถือพระอุปคุตองค์นี้อย่างมาก คนพม่าไม่ว่าจะมีงานอะไร ก็ต้องทำการนิมนต์พระอุปคุตมาร่วมเข้าในพิธีด้วยเสมอ ส่วนคนไทยจะบูชาพระอุปคุตในพิธีขอฝน หรือพิธีมงคลต่างๆ พระอุปคุตหรือพระบัวเข็มยังเป็นพระพุทธรูปที่มีความเชื่อว่า ช่วยส่งเสริมในด้านโชคลาภและด้านโภคทรัพย์อีกด้วย 6. ตำนานลอยกระทงตามความเชื่อของชาวล้านนา ครั้งหนึ่งได้มีอหิวาตกะโรคระบาดที่อาณาจักรริพุนชัย ส่งผลให้ชาวบ้านล้มตายเป็นจำนวนมาก คนที่รอดได้อพยพไปอยู่ที่เมืองสะเทิมและเมืองหงสาวดี อยู่ที่นั้นเป็นระยะเวลานานถึง6 ปี จึงได้อพยพกลับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงญาติที่อยู่ในเมืองสะเทิมและเมืองหงสาวดี จึงได้จัดธูปเทียนใส่ในกระทง ลอยกระทงไปตามแม่น้ำเพื่อสักการะ กระทงนี้เรียกว่าสะพอทำพิธีในวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกปี 7. ตำนานลอยกระทงตามความเชื่อของชาวจีน ในอดีตทางตอนเหนือของจีน เกิดน้ำท่วมจนชาวบ้านอพยพไม่ทัน มีผู้ที่เสียชีวิตไปเป็นแสนคน ญาติผู้ที่เสียชีวิตต่างหาศพไม่พบ จึงทำให้เกิดเป็นประเพณี ที่ชาวบ้านจะนำธูปเทียนและอาหารใส่ไว้ในกระทง ลอยกระทงลงในแม่น้ำเพื่อเซ่นไหว้วิญญาณผู้ที่เสียชีวิต พิธีกรรมนี้จะทำในตอนกลางคืน เพราะเชื่อว่าวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตชอบความสงบ ในภาษาจีนเรียกการลอยกระทง ที่เป็นการเซ่นวิญญาณนี้ว่าปังจุ้ยเต็ง ซึ่งตรงกับประเพณีลอยโคมของประเทศไทยพอดี ปัจจุบันวันลอยกระทงถือเป็นงานรื่นเริงของคนทั่วไป เพื่อสืบสานประเพณีและรักษาวัฒนธรรม ที่เป็นของคนไทยไม่ให้สูญหายไป ส่งเสริมให้คนรู้คุณค่าของน้ำ และช่วยกันบำรุงรักษาแม่น้ำ เพราะน้ำเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิต ที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน